ขับรถชนท้ายรถของน้องสาวแท้ๆ บริษัทประกันปฏิเสธความคุ้มครองได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ หากเกิดเหตุรถชนรถนะคะ แม้ว่ารถคันนั้นจะเป็นรถของน้องสาวเรา ประกันให้ความคุ้มครองค่ะ เพราะว่าอยู่ในความคุ้มครองของหมวดทรัพย์สินบุคคลภายนอกค่ะ จากคำสั่งนายทะเบียนที่ หกสิบหกทับสองห้าหกสาม นะคะ ทรัพย์สินที่ไม่ได้รับความคุ้มครองนั้น จะเป็นทรัพย์สินของผู้ที่เอาประกัน หรือผู้ที่ขับขี่ที่ต้องรับผิดตามกฎหมาย รวมถึงนะคะ คู่สมรส บิดามารดา บุตรของผู้เอาประกันที่ระบุชื่อในประกันภัยเล่มนั้น หรือผู้ขับขี่ที่ต้องรับผิดตามกฎหมายเท่านั้น ดังนั้นนะคะ น้องสาวแท้ๆ พี่สาวแท้ๆ ลุงป้าน้าอาญาติพี่น้อง ถือเป็นบุคคลภายนอก ประกันรถยนต์จะต้องให้ความคุ้มครองในหมวดทรัพย์สินบุคคลภายนอก ซ่อมให้ทั้งรถเรา และซ่อมให้ทั้งรถของพี่สาวหรือน้องสาวด้วยค่ะ ครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล